สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแม่หมูพาโชคเด้อค่ะ ค่ะหมองใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวดังเนาะค่ะ ทางช่องก็สิไปสืบเสาะหามาให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ เอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะทางช่องก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเพื่อสิมาตามโค้งสุดท้ายของปู่เนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะค่ะว่างวดนี้ปู่สิว่าจังใดเนาะค่ะสิเน้นสิย้ำให้ตัวใดเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
มาบาน
ครับปู
ศาลเก่ากับปู่ดำแล้วว่าเพิ่นก็ได้สำเร็จ เพราะว่าบนบานศาลเก่ากับเพิ่นมันได้สมปรารถนา
ครับ
ค่ะ
บานนี้ก็เลย ม่นปู่ไป
ครับ
จุดธูปจุดเทียนไปย้ายพระพรหมอยู่นาวัดนากุฏบุหัดมาไว้หม้องเก่า
ครับ
ค่ะ
ก็จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางลูกค้าเทวดาธูปสิบหกดอก
ปู
ขอโชคขอลาภจากท่านพระพรหมกับ
ค่ะ
ครับ
ปู่ดำ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็มาเขียนให้ย่ำคืนมาฝัน
ค่ะ
เขียนให้หกตัวเลย
ครับปู
อืม
ก็เลยไปให้โยมไปหาลอตเตอรี่
ครับ
โยได้ใบเดียวคือกาฬสินธุ์ เมื่อในเมืองกาฬสินธุ์มีใบเดียว
ครับปู
มันสิประทับตา มันบอกว่า มังกรฟ้า
มังกรฟ้า
อ่า
โอ้ครับ
ค่ะ
ละ
หกตัวเล่มโนปู ครับ
นี่หกตัวอันนี้เลขล่าง
อืม
ค่ะ
ครับ
บาดนี้เลขล่างปูก็เลยให้ ห้าเก้า เก้าห้าอันนี้มันเป็นเลขตาราง
อันนี้ล่าง
เลขตารางบาดนี้
ครับปู
เลขบนตัวนี้
ครับ
วิ่งบาดนี้ สายวิ่ง วิ่งบนล่าง เก้ากับห้า
เก้ากับหา
อ่า
ค่ะ
ครับปู
บ่บ่เสียงอันนี้ก็มีเก้าอันนี้ก็มีห้า
ครับ
อันนี้ก็มีเก้าอยู่ห้า คือคาดการไว้คำนี้คำนี้คาดคะเนว่า
โอ้
มันสิเป็นคือจังห้าเก้าเจ็ด เลขยังไม่ออกห้าเจ็ดตารางอีก
ครับ
สามศูนย์แปดเลขย่างล่างยังไม่ออกอีกสามศูนย์อีก
ครับ
อันนี้คือกันห้าเก้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
ล่างนี่ย่านมันออกตัวนี้
ครับ
ย่านย่านมันเป็นนั่นสั่นนะนะ
โอ้
เพราะว่าสายวิ่งให้วิ่งไปบนล่างเก้ากับห้า บานนี้ตัวเด่นมันบานนี้ตัวเด่นล่างนั่น ห้าเก้าตัวนี้เป็นตัวกัน
ครับ อืม
สายวิ่งมันมีเท่านี้
ครับปู
มันนี่หกตัวมันหาว่าได้ดอก
ครับ
เราจะไปหาทางไหนเอิด จนอิดจนเมื่อยเราไปหาเมื่อนั้นเติมน้ำมันไปแต่ว่าพันห้า
ได้มาจากใบปู ตัวนี้
ปู่ดำเพิ่นบอก
ปูดำ
เออปู่ดำมามาในนิมิต
ครับ
ปู่ดำมาให้ในนิมิต
ครับ
ค่ะ
เออเพราะว่าเขียนให้หกตัวเลยนั่งอยู่นี่เขียนให้หกตัวเลย
อืม ครับ
อันนี้ปู่ดำเพิ่นให้
ครับ
ปู่ดำ มานิมิต
อืม
หกตัว นี่แหละปู่ดำเพิ่นมานิมิตให้หกตัว
ครับโอ
ค่ะ
นี่มีเท่านี้
้ ครับปู หกศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้า
อืม มันได้จังที่
โอ้ปูครับปูไปหาซื้อได้จักใบก็ครับ
ว้ายจะไปท้าไฟหรอวะ <laughs> ได้ใบเดียว
ได้ใบเดียว โอ้ครับปู ล่างนี่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะปูเนาะ
อ่าวงกลมให้ตัวเด่น
ครับ อืม ล่างเก้าห้า ห้าเก้า ตัวเน้น
นี่แหละเพิ่นได้
ครับปู โอ้ ครับ
อยู่กาฬสินธุ์ ในเมืองกาฬสินธุ์มีใบเดียวนี่
ครับ
ค่ะ
หกศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้า
เออ
โอ้ปู
เสียหาท่านหมอละวะนี่ เอฟ ซี
ครับ
อืม
อันนี้ของปูซื้อบ่หรือหรือ
โยมซื้อบอกโยมซื้อบอกให้โยมหา
โยมซื้อ ครับ
ขันมันถือกนี่รางวัลที่หนึ่งหกล้านนี่
ค่ะ
เพิ่นก็สิเข้ามาหาผู้อยู่วัดเลย
อ๋อครับปู
ว่ามาเฮ็ดมาสร้างนำกัน
อืมครับ
เฮ้ยผู้ดีใจ
เพิ่นหาได้ใบเดียว
เออ
หาได้ใบเดียวบ่ปู
ฮะ
หาได้ใบเดียวเลย
พัฒนะ ไล่มาบอกว่า
ครับ
อยู่นครพนมสามใบผมได้แล้ว
ค่ะ
ครับปู
สิบแปดล้านมันบ่สามใบเนาะ
ครับ
ค่ะ
หกสามสิบแปด
อืม
ใบหนึ่งก็หกหกล้าน
หกล้านปู
ค่ะ
สามใบก็สิบแปด
สิบแปดอ่าครับผม
อ่าอยู่นครพนม
ครับ
นี่สามใบอยู่
ค่ะ
อืม
นครพนม
ครับ
เอ้ยบอกว่านี่แหละบอกโยมว่าโยมหาให้ กูเนี่ยจักสองสามใบไม่ได้ผมมีใบเดียวว่ะ
ครับ
เออรถดินรถดินแล้วดินเขานี่ยี่สิบรถ
ค่ะ
ฝังขุดมันฝังต่ำบวดมันต่ำฝังแค่นี่
ครับ
ก็เลยที่เอาดินเขาให้มันสูง
อ๋อ จะถมดินเพิ่มอีกบ่ปู
นะ
จะจะถมดินเพิ่มอีกมันบ่
อ้าวเอาดินเพิ่มอีก
อ๋อเสียงรถคนดิน
ยี่สิบรถรถละสามร้อย
อ๋อยี่สิบรถ
ค่ะ
เออ
ครับอืม
แล้วก็ต่อเธอบอกไปอีกเด้อมื้อนี้
ต่อไปอีกบ่ปู
ต่อต่อเธอไปทั้งหมดอีก
ไอ้ที่พักญาติโยมนี่บ่
อาจารย์โยม
ครับผม
หลังใหญ่อยู่เดะเนาะค่ะเนาะ
หลังไงอยู่ที่ปู
ค่ะ
อันร่างนั้นเทศเทศแล้วเพราะว่าร่างนั้นเนี่ยพระเนี่ยนุ่มญาติโยม
อ่า
ค่ะ
เฮ็ดญาติโยมพัก
ครับ
เอฟซีมาแต่ทางอื่นทางไกลก็ได้พัก
อ่า
น้ำเฮ็ดก็ได้กินเฮ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับปู
น้ำผักหวานมาผักหวานก็ได้กินผัก
ค่ะ
โอ
หวาน้
ค่ะ
ครับปู
นี่ล่ะได้ได้จังซี่ล่ะ
ครับผม
โยมเพิ่นหาไว้ คนที่บอกว่ามังกรฟ้า
อ่าครับผม
แต่ว่าดวงเป็นดวงข้าเจ้าแล้วก็เจ้าอยู่หรอก
ปูดำมานิมิต ปูดำมานิมิตบอกมันบอก
ผู้ดำมานิมิตให้หกตัว
โอ้ครับ
ก็เลยบอกโยมไปหาลอตเตอรี่ อันนี้เพียงแต่ว่าเขาก็ฟังหูไปหูซื่อ
ครับเพิ่นเขียนให้หกตัวเลย
ค่ะ
ๆนั่น
บ่ปู
ฮะ
เพิ่นไม่เขียนให้หกตัวเลยบ่ปูด
เพิ่นให้หกตัวเลยงวดก้อนเพิ่นก็ ที่บอกให้ฟังอันเพิ่นมาให้น่ะว่ายาเอ็มร้อยห้าสิบเพิ่นบังไว้
ำครับ
มันก็ออกหนึ่งห้าเก้าอันนี้เห็นบ่
ค่ะ โอ้
อ่า
ค่ะ
บ้านนี้ว่ารุ่นมากอยากกินต้มไก่สามตัว
ครับ
มานี่ตัวไก่ก็เจ้าก็ไปตีเอาไก่มันก็ไก่กับเก้าสามมันก็สามอยู่แล้วตายมันก็ศูนย์ผู้
ค่ะ
ผู้ใดจะไปกินไก่ดิบแล้วว่าผู้ทำบ่กินไก่ดิบเด้อว่าซั่นเขาก็
ครับ
ค่ะ
ไปตีเก้าสามศูนย์เก้าศูนย์สามซื้อศูนย์สามสามศูนย์ถือซ้ำแหม
โอ้ครับ
ค่ะ
ดวงไว้ของมันเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
เออเพิ่นก็มาให้จังซี่ล่ะ
ครับ สามตัวเน้นเน้นเน้นตัวนี้แล้วปูเนาะ
สามตัว อ่าคันคันห้าหกตัวเมื่อไรก็เอาสามตัว
ครับผม อ่าวิ่งบนล่าง
เก้ากับห้าวิ่งบนล่างไปเลย
เก้ากับห้า ครับผม
ค่ะ
นี่
อ
ห้ากับืเก้า
ม
สายทหารมันก็มีแปดมีห้ามีเก้าสายทหาร
ครับ ก็ถือว่ามาชนกันสองตัวเนาะปู
อืม
ว้ายคันมันมาออกหมู่สายทหารกับมาแน่นอนเด้ลางเที่ยก็เป็นบนลางเที่ยก็เป็นล่างเด้
เนาะ ครับ ครับปู
ค่ะ
อืมสายทหาร
ค่ะแม่นอยู่ปู่
งวดบางหันเขาบัดตั้งสามตัว
อืม ครับ
มาที่แรกนั่นอีหยังเข้า มาที่แรกหันเจ็ดบ่ มาที่สองมันเป็นหกมาที่สามมันแปดรู้ถ่ายมึงมันก็เลยตีขึ้นเห็นบ่
ค่ะ
ครับ
เป็นหก
ค่ะ
บาดนี้แปดห้าเก้า
อืม
เรียกสายทหาร บาดนี้ผู้ กับฟันว่าได้จับกบ ว่านิมิตว่าได้จับกบขึ้นสองขึ้นสามขึ้นหลังอ่ะ
ครับ
อืม
ก็ได้ว่าเลขนั่นจังไดก็อยู่หาเก้าก็ก็
อืม
เลขมันเลขมันสูง
ครับ
เลขมันบ่ได้ต่ำ เลขคำนวณร้อยมาไล่นั่นได้อยู่หันเฮ็ดเบิ่งเป็นหยังหัน
ครับ
นี่เด้ร้อยมาไล่ผู้นั้นเด้เห็นบ่
ค่ะ
บ่ทันผ่านแท้เด้ ร้อยมาไล่น่ะ นี่ร้อยมาไล่ละ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ปูอันนี้เรื่องนี้
งวดสามศูนย์แปดสามแปดศูนย์สามคำนวณได้ ลงห้าตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
บานี้เขาตรงกลางเขาตัดถิ่มเหลือเอาไว้สองตัวนี่มันก็ออกห้าเจ็ดนี่เด้
ครับ
ค่ะ
บานี้งวดรุ่นมาก็ได้ศูนย์นี่เดี๋ยวลอยมาไล่
ครับ
บานี้ตัวกลางนี่ตัดถิ่มเอาไว้ห้ากับเจ็ดมันก็ออกศูนย์เจ็ดนี่ดิ
ค่ะ
ครับ
บานี้ ศูนย์เจ็ดแล้วมาเฮ็ดอยู่ตัวกลางนี่สามอันเป็นเหลี่ยมนี่ตัดถิ่มเหลือห้ากับสามนี่มันก็ออกศูนย์สามนี่ดิ
ครับ
อืม ค่ะ
บานี้นี่เด้สามสองสามตัดถิ่มเหลือเก้ากับศูนย์นี่บัดนี้
ค่ะ
ครับ
นี่บ่ดีออกสามตัวเลยนั่น
อืม
นี่ว่าปูเก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้านี่
อ่า อ่า
ครับผมโอ
ค่ะ
มันเรื่องล่างเลยออกที่ออกห้าเก้ากับล่าง
้ อันนี้สูตรร้อยมาลัยเนาะปูเนาะ
อ่าลอยมาเลย
โอ้ครับ อืม ครับ
นี่แหละสูตรร้อยมาไล่ลงตัวเดียวตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
งวดนั้นได้แปดมันก็ออกศูนย์แปด บัดนี้มันได้ห้ามันก็ออกเครื่องห้าบนห้าล่าง
อืม
ห้าเก้าเจ็ดไปหลักร้อยล่างยังออกห้าเจ็ดอีก
ค่ะ
มันห้าเจ็ดก็ไม่ได้ศูนย์นี่เหรอศูนย์ก็ออกศูนย์เจ็ด
ครับ
ได้ศูนย์อีกวันนี้ออกศูนย์สามนี่บัดนี้ได้ห้ามานี่
ครับ อืม
ก็เลยว่าเลขนี่ขันออกน้ำกันสามตัวเนี่ยมันเป็นตัวนี้
ค่ะ
ห้าศูนย์เก้าล่างออกห้าเก้านี่ว้าย
ครับ
วิ่งก็ถือก็หมุนท่าล่าง
<laughs>
ค่ะแม่นอยู่ค่ะปู่
เดี๋ยว สายวิ่งนี่วิ่งจังไดก็บ่หลุด
ค่ะ
วิ่งมาเลยบนล่าง วิ่งจนหัวปักหัวปั๊มยังไงก็บ่หลุด
ครับ ครับ
ค่ะ
นะ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ได้เล่าความฝันสู่ฟังเนาะค่ะว่าปู่ดำมาเขียนให้เนาะค่ะ หกโตเนาะค่ะท่านผู้ชมคือหกศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าเนาะค่ะเลขล่างก็คือหาเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะที่ติดตามรับชมคลิปแม่หมูขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่ หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ